สวัสดีครับพบกันในรายการ ยิปซีโอ้ สิริกร สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ นะ และผมอาจารย์ท็อปนะครับก็มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิม กดแชร์ออกไปแซ่ นะ เพียงคนละ 9,900 99 แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชี้แร่น นะ และตามด้วยคำถามครับ ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละ1คำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ ผมอาจารย์ท็อปนะครับก็มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิมครับ อย่าลืมครับกดแชร์ออกไปเซ เพียงคนละ 9,999 แชร์ นะกดแชร์ออกไปครับ เข้ามากันได้นะครับนะ กดแชร์ออกไปแซ่ เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น <coughs> นะเมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชีแบรนด์ และตามด้วยคำถาม นะ ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook ครับโอ สิริกรอภิรัตน์ โอ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ครับ ID Line OSiri15 นะผมอาจารย์ท็อปนะครับก็มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิมทุกรอบ นะ กดแชร์กันออกไปได้ครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ และผมครับอาจารย์ท็อปนะครับนะผู้ดูแลในรายการครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID Line AJTOP16 นะ ก็มาติดต่อดูดวงกันได้นะครับนะขอพร้อมโอนก่อนดูนะครับนะขอพร้อมโอนก่อนดูนะ ดูที่คำว่าสดนะครับถ้ายังมีคำว่าสดอยู่แปลผมยังอยู่ถ้าผมยังอยู่แปลว่าคุณยังถามอะไรกันได้มั่ง นะ กดแชร์ออกไปแซ่ คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะ เร็ว นะดูในรายการนะครับนะ รายการของเรานี่เป็นรายการที่ได้รับการนิยมนะ กดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะ เร็วเซ่ นะตามด้วยแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ ถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะผมอาจารย์ท็อปนะครับก็ดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิมครับนะ แล้วก็อย่างหนึ่ง คนที่บอกว่าดวงตกดวงซวยเนี่ย ผมขอแนะนำนะ มาเช็คดวงสักหน่อยก็ดีนะ
ปีใหม่
มันปีใหม่แล้ว นะ ถ้าไพ่ราหูขึ้นเนี่ยเราจะได้แก้ได้หรือว่าถ้าราหูแทรกเข้าดวงเนี่ยเราจะได้แก้ให้ได้ไม่ใช่แบบว่า ไม่ตรวจไม่อะไรเลยไม่ดูแลเลยปรากฏว่าสุดท้ายพอราหูเข้าหนักๆหนักๆนะเข้าเนี่ยมันก็จะปวดท้องแล้วมันจะลุกทำงานไม่ได้ นะ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ เรื่องราหูเข้าเนี่ย มีอยู่เรื่อยๆครับนะ มีอยู่เรื่อยๆนะแต่อยากจะบอกไว้อย่างหนึ่งเข้าก็ไม่ต้องตกใจมันมีวิธีแก้เราจะแนะนำวิธีแก้ให้ได้ก็ต่อเมื่อ คนนั้นน่ะมาดูดวงกับเราโดยตรงนะแล้วเจอราหูเข้า บางทีเนี่ย การดูดวงเนี่ย มันจะแม่นอยู่ระยะหนึ่ง นะถ้าไพ่ยิปซีเนี่ยแม่นอยู่ช่วง3 เดือนนะ ถ้าเป็นแบบว่าวิชาอื่นเนี่ยนะวิชาแบบไอ้นี่รายปีกราฟชีวิตอะไรเงี้ยรายปี นะมันถามว่าแม่นไหมมันก็แม่นเหมือนกันนะกราฟชีวิตอะแต่ว่า ถ้าถามว่าดูแล้วเนี่ยไพ่ยิปซีเนี่ยจะตอบได้ตรงคำถามคือถ้าแบบว่าดูโดยกว้างอาจจะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์แต่ถ้าการดูโดยแคบอาจจะเป็นการดูด้วยไพ่ยิปซีก็คือว่าเจาะจงตอกซอกซอยลงไปนะแต่ถ้าเกิดว่า ไม่ดูดวงเลยนะแล้วมัวจะถามผ่านหน้าไลฟ์อย่างเงี้ยบางทีเนี่ยมันไม่รู้ว่าราหูเข้าดวงนะอันนี้จริงๆนะต้องแก้ทีหลังบางทีต้องมานั่งแก้กัน พวกราหูเข้าเนี่ยจำเป็นจะต้องไปไหว้พระราหูด้วยกำลัง12เป็นส่วนใหญ่ที่ผมเจอมานะ มีอะไรนะ ธูปดำเทียนดำนะธูปดำเทียนดำเครื่องไหว้สีดำๆ12อย่างนะธูป12ดอกนะเทียน12เล่มนะตามกำลังเพื่อให้เกิดแรงดันนะให้เกิดแรงอธิษฐานและให้ทำให้เราแก้ที่เราเสียทั้งหลายนะบางคนเนี่ย ไม่ค่อยอยากจะเชื่อแล้วไม่ไปแก้พอไม่แก้เสร็จเนี่ย แบบว่าจะได้เลื่อนตำแหน่งแล้วก็ไม่ได้เลื่อนอยู่งั้นจะได้เลื่อนตำแหน่งแล้วก็ไม่ได้เลื่อนอยู่งั้นมันเหมือนพอราหูเข้าเนี่ยการงานหน้าที่มันไม่เจริญเติบโตอะไรอย่างเงี้ยนะหลายๆคนน่ะชอบบอกนะว่าการที่เราแบบว่าจะไหว้ราหูหรือไหว้อะไรเนี่ย ใช่ถูกต้องเราต้องไม่งมงายแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะการที่เราแก้มันเป็นการแสดงความเป็นมิตรมันจะรู้สึกอุ่นใจนะอันนี้จริงๆนะหลายๆคนน่ะผมบอกหลายครั้งแล้วว่าราหูเข้าเนี่ยต้องไปแก้บางคนก็แบบทิ้งนะบางทีเนี่ยเขามาบอกผมว่าเนี่ยหนูจะโดนคดีอะไรไหม ผมบอกให้ไปไหว้พญาครุฑก็ไม่ยอมไปไม่สนใจ บอกว่าเอาไว้วันหลังทีหลัง พอเกิดเรื่องขึ้นน่ะ หนักๆหน้าเข้าหน้าเข้าผมก็ช่วยไม่ทัน ถามว่าทำไมช่วยไม่ทันก็เพราะว่าปัญหามันน่ะ ต้องแก้แต่เนิ่นๆแต่คนไม่ค่อยสนใจกันนะจะไปแก้เอาตอนกระชั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแล้วเอาจริงๆนะผมสังเกตดูหลายทีแล้วนะ นะ มาครับกดแชร์ออกไป นะใครที่ต้องการดูดวงก็เข้ามาได้นะเอาละเดี๋ยวสักพักผมก็จะไปแล้วนะเวลามันก็จะหมดลงแต่ว่าดวงอ่ะ ต้องดูสักครั้งหนึ่งปีหนึ่งอ่ะต้องดูอย่างน้อยอ่ะประมาณ4 ครั้ง นะ นะเลขต่างๆก็มีอิทธิพลกับชีวิตเราเหมือนกันเนี่ยแหละนะดวงก็มีชีวิตนะมีอิทธิพลกับชีวิตเรานะ ถ้าเราแก้ไว้อ่ะปัญหาต่างๆที่คิดว่าร้ายมันก็จะแก้ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่แก้เลยอ่ะ ปัญหาต่างๆที่เราคิดว่าร้ายมันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้เอาพูดตรงๆนะ บางคนเนี่ย เชื่อเฉพาะตอนที่จะมีเรื่อง ไอ้เวลาปกติไม่เชื่อพอไม่เชื่อเสร็จอ่ะพอไปแก้ทีหลังมันก็แก้ไม่ทันเอาพูดตรงๆเลยหลายๆทีแล้วนะ เอาละเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมก็จะไป ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้นะครับนะที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15และนี่ครับผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ครับนะ กดแชร์ออกไปครับเมื่อแชร์แล้วก็ถามมันเข้ามาได้นะครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเดี๋ยวสักพักผมก็จะไปแล้วนะ เวลาเราทำดวงเนี่ยดูดวงเนี่ย ดวงไม่ดีเพราะเปิดบ่อยๆเนี่ยมันมีนะไม่ใช่ไม่มี มันไม่ใช่ว่าหลายคนบอกว่าดวงช้ำอย่างเงี้ยจริงๆดวงมันก็ไม่เท่าไหร่นักหรอก เพราะว่าการดูดวงเนี่ยเป็นการเช็คแต่เช็คเนี่ยทุกๆ3เดือนเช็คทีนะแต่เดี๋ยวนี้ก็มีรายวัน รายอาทิตย์ก็มีเดี๋ยวนี้นะ ดวงอะนะที่ผมเจอมาที่เป็นโปรแกรมนะ ที่เอาไว้ดูดวงแบบรายวันรายเดือนรายอาทิตย์นะ รายอาทิตย์ก็ว่าไปราย3วันก็มีผมเจอมาแล้วนะ ผมก็ฝึกมาเหมือนกันแนวเนี้ยโดยมีท่านอาจารย์โอนะ รับดูอยู่เหมือนกันเอาละครับนะสำหรับรายการในรอบนี้ผมบอกอย่างหนึ่งนะการเช็คดวงเนี่ย ต้อง ดูนะทุก4เดือนนะทุกๆ3ถึง4เดือนถึงจะเช็คทีหนึ่งถึงจะดีแล้วก็ ปีหนึ่งเนี่ยอย่างเนี้ยเนี่ยเวลาเนี้ยปลายปีอย่างเงี้ยควรเช็คดวงทีหนึ่งนะเช็คแบบจริงๆจังๆเลยนะเพราะว่าพอขึ้นปีใหม่เราจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราแล้วเราจะได้ไปแก้ทัน นะไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ